โอ้โหเหี้ย
ว่ายน้ำต่อยกัน มามาเพื่อนมา มาครับมา สู้หน่อย โอ้โห
โอ้โหน่าเกลียดมากเลยอะไรวะ เนี่ยโอ้ย
ยิงกันไปอย่าเพิ่งเห็นนะ วงมันจบแบบนี้แล้วจะเล่นยังไงวะวงจบกลางน้ำ
เนี่ยดูดิ
ตลกสิ้นดี
ใต้สะพานนะเล่นใต้สะพานเลย ที่เข้าวงไม่ทัน เนี่ยอยู่บนเนี่ยไปใต้สะพานเลยเออ
เห็นแล้ว
ดูดิอ่ะ เอาดิ เบอร์สามเบอร์สามอยู่ฝั่งเบอร์สามเลยครับ
มันมีสองฝั่งวะ เอาเดี๋ยวมึงก็โดนวงบีบเหมือนกันเด้อ
ยิงไม่ได้ละ มามาเข้ามาเออนี่เอาหลบกันใต้สะพานเนี่ยเออเอา มา มุดน้ำไป
สุดท้ายแล้วต้อง
แอมมุดน้ำไปน้องมุดน้ำไป อืมดูดิเออเอา มา อย่าบอกนะข้ามไปฝั่งไอ้โขดหินนะอยู่ตรงนี้ก่อนอยู่ตรงนี้ก่อนอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป อยู่แถวๆนี้แหละ อ่ะดูดิเอา เอามุดน้ำไว้ปัง เอาโดนแล้วเบอร์สาม
โอ้ย ดูแล้ว มันว่าย
วงมันอยู่ในน้ำอ่ะ
เฮ้ยแถวๆนี้แหละ
เอานี่หลังหินนี่ก็มี
แอมแอม แอมไปฝั่งนู้นได้ไหม
มันว่ายมันว่ายน้ำอ่ามันว่ายน้ำไปหาไปตรงนั้น
เห็นนะ
อืม
มันว่ายมาก็ทำอะไรกันไม่ได้เนี่ยว่ายน้ำเล่นกันนะ
เดี๋ยวแอมฝั่งนี้ มุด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 เออ
ใช่ครับ
ฝั่งนู้นเออ
เนี่ยมันอยู่ขอบเนี่ย
นี่แหละนี่แหละเออ ไม่ต้องไปไม่ต้องไปฝั่งนู้นได้ไหม เพราะถ้าไปบนสะพานยิงเราเนี่ย
นั่นนะหลังหินมีอยู่อีกตัวหนึ่ง
ขอบขอบนี่แหละ
วงไม่บีบมันทักทีวะ
เปิดเพลงพูดเลย
อืม
ว่าย
มัน
เอาดูดิ
ว่ายนะว่ายน้ำเล่นก็พอ
อย่าให้มันเห็นนะ
เออเอาดูดิเอา
เออมันทำอะไรไม่ได้
อืมเอา
มันตายวงแน่
เออข้างหลังมาไงวะ
อยู่ในน้ำ
ถ้าไม่ลง
เฮ้ย
ไม่ถ้าไม่ลงน้ำก็ตายวง
ไอ้เหี้ยเหี้ยแล้ว
มุดเลย
มันก็ต้องลงน้ำอ่ะข้างหลังมันก็ต้องลงน้ำเหมือนกัน
นี่เนี่ยอยู่แถวเนี้ยมุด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 น้ำไว้มุดน้ำไว้ ตรงเสา
บุญน้ำไว้ให้วงบีบก่อน
ข้างหลังเนี่ย มันว่ายมาแล้วเว้ย <laughs> แล้วทำไง
เอาแล้วทำยังไงอ่ะเอออ่ะ
ต่อยกันในน้ำเหรออ่ะ
เออเอาเอาดิเอา
อ๋อ
เออเอาดิ
อ๋อ
อ่ะ
มุดโอ้
อุ๊ย
อ๋อ
โห
เอาเอาไงมือกูเนี่ย
<laughs>
เออเอา
เอาเอาต่อยก็ไม่ได้ทำอะไรก็ไม่ได้
อ๋อมันจะขึ้นหิน มันจะหาทางขึ้นหินยิง เออมันหาทางขึ้นหินยิงเลย
มันขึ้นไม่ได้
เออเอานี่นี่เอามาเออ วนกันไปเออเอา
แต่เล่นแต่แต่เล่นมากำลังเคยเห็นอย่างนี้นะ
เออ
กำลังเคยเห็น
เนี่ยเห็นไหมมันจะขึ้นมันจะขึ้นโขดหินตรงข้างหน้าให้ได้เลยอ่ะ
เอา เอา
เออเออเอาเอาวนกันไป
เอาเอา เฮ้ยตรงนี้มันขึ้นได้ว่ะ
เอาไง
นั่นไง
เอาดิเอาดิ
เฮ้ย
เอาปืน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออ เออว่ายน้ำแข่งกันเออเอาเอา เออเอาตามมันไปตามมันไปมันตามมันไปดิ
เอา ไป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 ยืนไปยืนไป
ใครใครน็อกคนสุดท้ายชนะนะ
อืม
เออเอา
ไปยืนก่อนบนไปยืนบนของ airdrop ได้ไหมเอ้ยของของศพได้ป่ะ
ไปไปจ้าเอ๋อยู่ฝั่งนู้นจ้าเอ๋อยู่ฝั่งนู้น เออเอาจ้าเอ๋ฝั่งนู้นเร็ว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 
แต่ก็งงว่ะแล้วมันจะชนะกันยังไงวะ
อ๋อฝั่งนี้ขึ้นได้เหรอ
ปั๊มยา
มันมันจะมีบั๊กจะมีบั๊ก
ตรงนี้ตรงนี้ขึ้นได้เหรอ
เฮ้ยวงเลยแค่นี้มันได้เปรียบแน่นอนมันปั๊มยาได้
นั่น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  เออเอาดิเอาเออ
อ๋อว่ายน้ำแข่ง
ไปตามมันไปตามไป เออไปคุยกับมันดิไปคุยกับมันดิเอาไงเพื่อนถามมันดิ นี่เปิดไมค์รวมนี่เอาไง
ไม่รู้เราจะทำยังไงอ่ะ มันก็อยู่อย่างเงี้ยว่ายกันไปว่ายกันมาหนุกไหมอะเพื่อน
เออคุยกับมันดิ
เดี๋ยวทำอะไรกันอะ
เออถามดิเอาไง เออเอาไปใกล้ไปใกล้ไปไปใกล้
ทำอะไรกันทำอะไร
เออ
เย่ขึ้นขนาดนี้
กัน
ฮะ
โอ้โหวงโคตรเหี้ยเลย
ขึ้นเด้ขึ้นตรงนี้ได้
อะไรกัน
ขึ้นตรงนี้ได้
อุ้ยวงจะบีบวงจะบีบใครอยู่คนสุดท้ายชนะ
ขึ้นแล้วยิง
เอาสี่คน
เออโอ้จะขึ้นจะขึ้นได้เลย
ขึ้นแล้วก็ยิงให้หมดเลย
เอาจะขึ้นได้เลยเอาดิเอาเอาตายพร้อมกันน่ะมา
ฮัลโหล
เอ้ยเอ้ยออก
โอ้
เอาดิ
นี้
อ๋อดูดูวง
เออถามดิเอา
เอาเอา
เดี๋ยวดูก่อนว่าวงมันจะไปทางไหน
เออเอาถามมาดิถามมาดิเอาไง
ไม่ได้อ่ะ
โอ้ยติด
เอาไง
ไม่ได้แล้ววงสุดท้ายแล้ว
ขึ้นได้
เออ อ่าอยู่เนี่ยอยู่นี่แหละเออ
วงสุดท้ายแล้ว วิวง
ทำไงดี
วงไปทางขวา
วงบีบแล้ว
วงไปทางขวา
ไปไป
วงไปทางขวา
ฮะฮะ เอาดิกดหัวมันกดหัวมัน
มันจะกดหัวฉันนะดิ
กดหัวมัน
ทำอะไรกันอะ
เบอร์สองออกเบอร์สองออกครับเบอร์สองออกเบอร์สองออก
ทำไมล่ะครับ
เอาไงเออเอาเอาตายพร้อมกันเอากดหัวมันกดหัวมันกดหัวมันไว้
บ่ายเอ้ ย
อะไรครับนี้
เอาเอาใครตายก่อนปั๊มยาปั๊มยาไม่ได้ปั๊มยาไม่ปั๊มยาไม่ได้
เฮ้ย มันปั๊มไม่ได้
เอา
โอ้ใครใครเลือดนี้เอาเอาเอา
เอาเอาเอา
เลยชนะ
เอาชนะเฉย
เฮ้ย ได้เฉย
โอ้โหฝีมือ
เออ
อยู่ในน้ำมันสี่ตัว หัวไม่ทุเรศ จมในน้ำ